ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยเอกลักษณ์ที่ทรงคุณค่า ซึ่งเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ตั้งแต่อดีตจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนรุ่นปัจจุบัน บ้านหนองพลับตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง เป็นอีกหนึ่งชุมชน ที่ยังคงอนุรักษ์ และสืบทอดวัฒนธรรมประเพณี ให้ผู้มาเยือนได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย พร้อมภูมิปัญญาของชุมชน จึงทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ชุมชน ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีค่ะ ลานวัฒนธรรมตะเคียนเตี้ยจุดเล็กๆ ที่เปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิม ที่ยังคงเหลืออยู่ให้ศึกษา อีกทั้งยังมีลำตัด ศิลปะการละเล่นเพลงพื้นบ้าน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของท่วงทำนองเพลงอันเป็นเอกลักษณ์ ที่คนในชุมชนมุ่งมั่นที่จะอนุรักษ์
เที่ยวชุมชนเราต้องรวมพลทั้งหญิงและชายท่องเที่ยวชุมชนเราต้องรวมพลทั้งหญิงและชายเป็นการท่องเที่ยวที่งดงามเป็นการท่องเที่ยวที่งดงามเราก้าวตามวิถีไทย
นอกเหนือจากศิลปะและวัฒนธรรมพื้นบ้านแล้ว ชุมชนแห่งนี้ยังได้รับขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านโอท็อปซึ่งเกิดจากความร่วมมือของคนในชุมชน ที่ต้องการสร้างอาชีพและรายได้ พร้อมทั้งอนุรักษ์ขนมพื้นบ้านไม่ให้สูญหายไปกับกาลเวลา อย่างเช่นทอฟฟี่และทองพับค่ะ และนี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและแหล่งเรียนรู้การศึกษาด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่พร้อมต้อนรับผู้มาเยือน ให้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนอย่างใกล้ชิด บ้านหนองพลับตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ